เรื่องพี่น้อง ขี้หนู เออเป็นบักหยักกับเป็นเอาควายมัน จังแท้ เฮ้ย บักยักบักยักบ่ตาย เหงาเหงาเหงาเหรอวะเหงาเหงา อันนั้นเด้ออันนั้นเด้อ <laughs> แต่ระบำด้วยพี่น้อง โอ้โหบ้าไปแล้วครับผม สามหลังเดียงครับคุณนะไว้มันขุด สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับวันนี้ พาพี่น้องมา ดักหนูมือสงกรานต์ เฮ้ยหอยหนูเต็มอยู่พี่น้อง มาสั้นตอกยิ่งแต่มันบ่เข่าครับผม ใช่ไหมหอยหนูกัดเต็มอยู่ อยู่ฝั่งน้ำ เบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งนี่ หอยมัน เอเล่ ไม่ไหม้เลยเลย กินเข่าพ่อหนอ ใส่มือ นะ หากับแก้มช่วงสงกรานต์พี่น้องครับ ถือกับตีลังกาลงน้ำเลยเลยเลยนี่ บ่ได้หยุด พี่น้องสงกรานต์ไปได้ก็ได้ สิบสองเมษายนครับมื้อนี้ สิมาใส่ถิ่มไว้นี่ละ สิมาใส่กลับถิ่มไว้นี่ก็สิมายามเอา ซุมื้อเลยสงกรานต์ ง่ายๆ หนูเรียนอยู่ใต้หญ้า เบิ่งห้อยมันกินครับ เออ อลังการงานสร้าง นี่ห้อยหนู นี่จะขี่ก้อนใหญ่ๆ นะ หากับแก้มให้พี่น้องไทยกรุงเทพกันพี่น้อง คนสั่งหลายหลาย พี่น้องก็มาตรงไทยกรุงเทพหลาย ยังไงก็ให้ความระมัดระวังเลยได้ครับขี่รถช่วงนี้ รถหลายแห้ง มีแต่คนขี่แห้งๆ หลักฐาน ห้อยเรียนไปนี่ล่ะ โอ้ยไปยากแต่พี่น้อง ไปขอใช้ก่อนครับผม เรื่องพี่น้อง ขี่หนู เออเป็นบักหยักกับเป็นเอาควายมัน จังแท้ พี่แต่หนูยักษ์ บอกเลยครับผม หลังสุดท้ายครับ โอ้หมายงามเลยพี่น้องมันนี่ นี่จะขี่หนูใหญ่ ได้เต็มสาอยู่ อ้อมนี่ละบ่รู้ว่าจักหลังสิบสี่สิบห้าหลังได้อยู่ ถือว่าคักอยู่ครับมื้อนี้ไม้เฮา งามๆเลย แต่ว่ามีคนมาใส่แล้วเด้ เหยื่อห้ำกับนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปตัวเดียว <coughs> จักแม่นบ่บ่บ่ครับ แต่ว่าบ่เห็นห้อยใส่ เดี๋ยวจังไดกะ เมื่อย มันฮ้อน ถ้ามาลุ้นกันเบิ่งครับมื้อเช้า อยากรู้มื้อสงกรานต์มื้ออื่นก็ สงกรานต์ครับผม หากับแก้มใส่แซ่ไว้นี่สามมื้อเลย เพราะว่าสิยาก ยากแท้ละช่วงสงกรานต์เลย แล้วค่อยมาเติมเหยื่อเอายามมื้อแลงเอา ไปครับผมเจอกันมื้อเช้าครับ สวัสดีสวีดัตครับวันปีใหม่ไทยสิบสามเมษายนครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้มื้อสงกรานต์ ปีใหม่ไทย มาเอากับมาใส่หนูคือเก่าแล้วพี่น้องบ่หยุดดอก ผู้ชายคนนี้ หากับแก้มไปให้ให้กรุงเทพกัน หลังแรกเข้าอยู่ไหน ซื่อๆอยู่ พอกับบ่มีหยังมาครับ มหกรรมการใส่แซ่ล่ะพี่น้องครับ ใส่แซ่ไปเลย สงกรานต์ใส่อยู่นี่จักสามมื้อ โอ้ยบ่เข้า <laughs> สิได้อิหยังบ่นี่ ยะบ่เข้าเลยครับผม อ้าหนูไหม หนูบักร้ายแมว ฮึโดนที่จะแบบนี้มันจะไปไหนรอด หนูน้อย หนูน้อยมาโดนวันแรก กรู เงา เงาได้อยู่เห็นว่าก็ได้ <laughs> เออตัวเท้า บักใหญ่ๆไปใส่เหมือนพี่น้อง เฮ้ยกลับเสีย กลับเสียครับผม พี่น้อง กลับเสียนะจ๊ะกลับเสีย กลับหายไปเลยจ้ะ กลับหายไปเลย ใช่ละ อุ้ยอยู่ในน้ำครับผมโอ้โหอยู่ในน้ำ อุ้ยหมดแดง หมดแดงยองพี่น้อง หูยใสสวย รุ่นเดียวกันเลย รุ่นเดียวกันครับผม นี่ พี่น้อง สวยๆเลยครับ สองหลังเลี้ยงเลยเป็นไง หนูไส้เดียวกันครับพี่น้องครับ เฮ้ย บักยักบักยักบ่ไต เงาเงาเงาเหรอวะเงาเงา อันนั้นเด้ออันนั้นเด้อ <laughs> แต่ระบำด้วยพี่น้อง โอ้โหบ้าไปแล้วครับผม สามหลังเดียงครับคุณนะว่ามันขุดขวยอ่ะ ไอ้นี่มันกิโลมันสิพี่น้องรุ่นนี่ เดี๋ยวขอจัดการกันด้วยครับผม เต้นระบำอยู่นี่ โอ้โหบ้าไปแล้วครับ บักยักษ์ โอ้โห ปื๊ดพี่น้องครับบักยักษ์ บักยักษ์ไง โอ้โหบ่ตายเลยครับหนีบซื่อๆอยู่ เมื่อครับพี่น้อง โห เจอกับผู้ชายคนนี้ ไม่รอดครับผม <laughs> เงา เงาแต่ตัวหาถุงใส่กัน มันเดียดครับ ผมจัดการมัน ดีกับแก้มปีสงกรานต์พอดีไม่จังไหนมาหมานมือสงกรานต์เลยพี่น้อง อะไรกันครับนี่ อะไรกันครับนี่ครับผม บ้าบอจริงเชียว คนอะไรจะหมานขนาดนี้แค่ยามฟังเดียวเลยพี่น้องสามตัวเหรอ โอ้โห หลังนี้โดนไหมเอ่ย กลับยุใสพี่น้อง กลับยุใส เฮ้ย โอ้ยบ่ถือก นี่บ่ถือกครับผม มาใส่ไม้หมดแล้ว เล่นมันหมดเลยอยู่นี่ โอ้ยจังจัง หลังนี้ก็ดีด ดีดทำว่าถือครับผม เฮีย เฮีย ฟังนี่มีแต่ขี่ก้อนใหญ่ๆ อึ๊บ โดนไหมเอ่ย บ่เขา โดนไหมจ๊ะ ไม่โดน เมืองขวยนะเพียงพี่น้อง ควัดไม่ไหมไหมเดี๋ยวมันก็ต้องโดนครับอยู่นี่ เดี๋ยวมันก็ต้องเขามากิน เมืองควัดมือเศร้าเลยเด้อครับนี่ คุณนะ เมืองนี่ควัดออกมาใหม่ๆเลย ยังไงก็ต้องโดน เจ้านี่ได้ใส่บ่เนาะ อาด ขวยซื้อนี่ไหม อลังการแท้ ซื้ออะไรเนาะ แถวนี้ไม่ได้ใส่ ใส่อยู่มุมนี้ ฮึ กลับหาย กับหาย อุ้ยบ่ถือครับผม พี่น้อง ไม่ได้ตะขน บักแผงใหญ่แท้มึงครับผม ขนเต็มกลับเลยครับนี่ ไม่ถือซื้อใดมานอนนี่ บ้า เสียดายครับแก ขนเต็มกลับเลยครับ บ่อยู่ อันนี้บ่ถือ อันสุดท้ายบ่ถือ หมดแล้วครับผมอุ้ยขนเต็มกลับเลย พลาดพลาด เดี๋ยวมาเลี้ยงมาเล่นมันไหมครับ แถวนี้ท่านได้อยู่ ได้ฟังเดียว โอ้โหมีมีแต่บักยักษ์ด้วยหนู บักยักษ์หลาย เอามันนี่ได้นะพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้อยู่นี่สักสามสี่มือมั้งนะ จะไปแล้วสงกรานต์หมดละพี่น้องครับ โอ้โห บ้าบอจริงเชียว สามแต้ม โอ้เสียดายได้เดี๋ยวตะขน มันก็จะดิ้นจนหลุดแล้วครับ ฮู้ฮู้พี่น้อง เจ็ดแปดได้อยู่เด้อครับนี่ เจ็ด ว่าเจ็ดกับแปดแล้ว ขนฟูหนุ่มปานนี่ มึงสองสองใส่เลยพี่น้องครับมึง หนูรุ่นนี้ผมว่าสิบักย่างหลายเลยเด้นี่ หรือว่าบักใหญ่ก็สิมีหลายเฮือนบักรุ่นนี่ บักยักษ์นี่ โอ้โห สวย หลุดหลังหนึ่งครับผมบักแผงเลยล่ะขนแผงมันติดอยู่กับนี่บักหลายเลย เดี๋ยวมาล้างแข้งแขนมันเหมือนแรงขุดหูใหม่ๆอีกเพียบเลย ยังไงก็ต้องเข่าแล้วพี่น้องครับถ้าลักษณะนี้ เดี๋ยวเยื่อมาเติม กลับก็สิใส่ซ้ำเก่าเนี่ยแหละดีดบักหลายไหมอ๋อ บ่ได้จักบ่ได้จังหลายตัว แต่ว่าก็พอใจอยู่ครับผมผลงานมื้อนี้เอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม ที่เข้ามาเมือง มือสงกรานต์พอดีแล้วมื้อนี้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้หยุด ยังได้เฮ็ดงานอยู่กับเมืองคลิปไปพี่น้องครับหรือว่า หยุดพักผ่อนอยู่บ้าน บ่กินเหล้ากินยานำเขากับเมืองคลิปช่องเฮานี่ล่ะเป็นหมู่ครับผม หยุดพักผ่อน แต่ว่าคลิปเฮาบ่มีพักดอกพี่น้องครับใส่ซุมื้อ <laughs> คิดว่าเอารถ แต่ขนาดมื้อสงกรานต์ไปเลยก็ยังมาใส่เลยพี่น้องครับเนี่ย ไปขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจในเด้อ ให้พี่น้องมีความสุขครับ ลำลำรวยๆสุขสุขคนครับในช่วงของ เทศกาลปีใหม่ไทย เทศกาลสงกรานต์นี่แหละ ขอบคุณครับผม โอ้โหสุดยอด มันจะไปเหลือเหรอ หมายแบบนี้ มันทีเด็ดคักๆ